สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็จะพา เอฟ ซี นะคะมาตามแนวทางนะคะ มาดูแนวทางตัวเน้นนะคะสำหรับแนวทางเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะเซียนส่องได้ลงนะคะชุดเต็มไปแล้วแต่ว่างวดนี้นะคะพอยังบ่ทันเน้นๆมาให้แต่ที่แรกเนาะเซียนส่องก็ได้แจ้ง เอฟ ซี ไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าพอเน้นมามือใดนะคะหนูจะฝากเอามานำเสนอมือนี้ได้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่สองคู่ชู่ชื้นนะคะชุดเน้นโตเน้นของพ่อผู้ใหญ่นะคะเลขล็อกล่างอย่างเดียวผู้ใหญ่ใจดีฮะละเออมือนี้จะได้หูพร้อมกันแล้วนะคะว่าพ่อเพิ่นจะเน้นตัวใดเนาะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะแนวทางดีๆในคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ขอฝากแน่นะคะฝากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะซอยกดไลค์ค่ะซอยกดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์กันหลายๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะแค่เมื่อยมือแน่จักหน่อยนะคะเสียเวลานิดๆหน่อยๆนะคะเป็นการให้กำลังใจทางช่องเนาะและก็ได้ให้กำลังใจเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเพิ่นพร้อมนะคะ มองถึงมื้อนี้นะคะเซียนส่องลงไปแล้วสองคลิปเด้อคุณพ่อคุณแม่ในส่วน แนวทางสรุปนะคะเลขดับเนาะเลขบนาลงทุนนะคะรวมทุกสำนักนะคะโค้งสุดท้ายลงให้แล้วตั้งแต่มื้อเช้านี้นะคะตัวสิเป็นพ่อร้อยเอ็ดนะคะเลขดับตรงล่างพ่อเมืองการนะคะมัดรวมให้เลยนะคะลงให้เรียบร้อยเนาะและกะล่าสุดนะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปนะคะสำหรับที่ดีที่เด็ดของคุณแม่ร้อยเอ็ดค่ะคุณแม่ร้อยเอ็ดนะคะฝากแนวทางนะคะบนอย่างเดียวมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องนะคะฟันเม็ดเดียวนะคะแล้วก็ให้เลขจับคู่มาแค่สี่หางเท่านั้นน่าสนใจพอสมควรจังใดผู้ใดยังบ่เห็นยังบ่เบิ่งนะคะเซียนส่องฝากเข้าไปหาเบิ่งคลิปนะคะเข้าไปพิจารณาน้ำแน่ เมื่อกี้นี่นะคะเซียนส่องลงคลิปแม่ร้อยเอ็ดไปนะคะแต่ว่าก็ได้แนะนำเนาะได้แนะนำวิธีว่าถ้าเกิดว่า เอฟ ซี นะคะอยากเบิ่งคลิปต่างๆนะคะที่เซียนส่องลงไปแล้วนะคะอาจจะหาบ่เจอหรือมันบ่แจ้งเตือนอยากดูทุกคลิปนะคะหรือว่าเอ่อในกรณีว่า บ่เห็นงวดก่อนอ่ะสมมุติเนาะสมมุติว่าแนวทางใดที่เซียนส่องเอามานำเสนอแล้วบัดนี้เซียนส่องบอกว่างวดเมื่อกี้เพิ่นเขาเพิ่นยังอิหยังสินะแล้วคุณพ่อคุณแม่อยากเช็คเอออยากไปเบิ่งหลักฐานเก่าเออลงอีหลีบ่งวดเมื่อกี้ก็บ่เห็นนะคะหาคลิปยังไงเนาะเอา อ่า เดี๋ยวสิแนะนำวิธีนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้อยู่เนาะกดเข้ามาแล้วนะคะดูคลิปนี้ใน YouTube อยู่เนาะ สิเห็นบ่ล่ะ <laughs> สิแนะนำวิธีจะนี้มันจะมีอ่าพอเรากดนะคะพอเรากดดูคลิปนี้อยู่นะคะข้างล่างนี้จะมีชื่อช่องนะคะก็คือชื่อว่าบุญนำโชคนะคะแล้วมีรูปบุญนำโชคนะคะใส่เสื้อขาวๆเอ่อรูปคุณบุญนำโชคใส่เสื้อขาวๆนั่งอยู่คุณพ่อคุณแม่เออเบิร์ดเทเลอร์อยู่หลักจากเพิ่นเบิร์ดไปไสนั่นล่ะให้คุณพ่อคุณแม่จิ้มเขานะคะจิ้มตรงรูปเลยนะคะจิ้มตรงรูปของบุญนำโชคนะคะที่ใส่เสื้อขาวๆจิ้มปุ๊บนะคะ อ่าเดี๋ยวเส้นซองขอเบิ่งกันเด้อถ้าจิ้มแล้ว เนี่ยเด้อ นะตอนนี้อ่ะสมมุติเนาะ อ่า ใต้คลิปนี้สิมีรูปบุญนำโชคเนาะคุณพ่อคุณแม่นี่อ่ะ ใส่ละเออนี่มีรูปบุญนำโชคโยงเสคุณพ่อคุณแม่จิ้มเลยนะคะจิ้มเข้าไปนะคะมันจิมาขึ้นหน้านี่ค่ะ น่ารักเลยนะคะแล้วบาที่นี้อยากเห็นคลิปต่างๆนะคะมันจะมีคำว่าหน้าแรก วิดีโอแล้วก็อะไรเนี่ยละให้คุณพ่อคุณแม่จิ้มคำว่าวิดีโอจังสินี่ขึ้นมาหมดเลยคุณพ่อคุณแม่มีหมดนะคะตั้งแต่บุญนำโชคเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่มีหมดทุกอ่าคลิปเลยนะคะมันขังอยู่ในนี่เบิดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ล่องเลื่อนเบิงเนาะนี่แหละคือวิธีการหาคลิปนะคะของช่องนั้นๆนะคะลองไปทำดูนะคะเวลาเฮาบ่เห็นคลิปใดสิจะได้ลองเขาหาเบิงนะคะจะได้เฮ็ดเป็นเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่ะฝากไว้แน่นะคะอ่ะโอเคนะคะเข้าสู่อ่ากระบวนการแนวทางตัวเลขในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวก่อนสิเบิ่งตัวเน้นเนาะเฮามาทวนกันก่อนว่าพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นปล่อยตัวใดมานะคะ อ่า นี่ เลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะพ่อเพิ่นให้มาตั้งแต่ตองวดก็คือ หนึ่งหก สามหก หกหก หนึ่งสี่ สี่หก แปดสาม หกศูนย์ แปดเก้า แล้วก็เก้าสามค่ะ แนวทางนี้นะคะเน้นล่างอย่างเดียวนะคะตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับค่ะ บาทที่นี้มือนี้นะคะเซียนส่องจะเอาโตเน้นมากนะคะให้ เอฟ ซี เบิงวางงวดนี้นะคะพ่อมักโตใดเป็นพิเศษอย่าลืมนะคะโตที่พ่อเน้นนี้เคยเข้าสองงวดติดนะคะพ่อเน้นมาให้สองหางคุณพ่อคุณแม่ เข้าโตเน้นเพิ่นทั้งสองหางมาโตตรงมาลางอีหลีนะคะงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นจังใดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโตที่เน้นในคลิปนี้คือเป็นเลขที่คุณพ่อเพิ่นชอบส่วนโตเด้อคุณพ่อคุณแม่ถ้า เอฟ ซี นะคะบ่มักหรือมักคู่อื่นก็เลือกเอาคู่อื่นก็ได้นะคะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะโอเคเนาะ สวยงามอยู่คุณพ่อคุณแม่เออเออยังบ่ทันได้โชว์คือสิโชว์โหลดถ้าโชว์โหลดสิเบิ่งคลิปเส้นซองจนจบบ่สัญญากันก่อนว่าสิเบิ่งจนจบถ้าสิเบิ่งจนจบสิขายของถ่ายคลิปถ้าบ่เบิ่งจนจบเส้นซองสิขายของก่อน <laughs> มีการคู่พร้อมเอาเบิ่งโหลดนะคะอ่ะนี่ค่ะ สำหรับตัวเน้นคู่เน้นนะคะของพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้เนาะพ่อเพิ่นเน้นไปที่เลขสามหกกับแปดสามค่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นตะคือบ่คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาบอกเส้นซองแน่นะคะสามหกแล้วก็แปดสามทรงคือทรงเป็นตะมาไหมนะคะแต่ที่จริงเส้นซองมากอ่า อ่าตัวอื่นที่พอบ่ได้เน้นนะคะ <laughs> เส้นซองมักแปดเก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ในเลขชุดนี้นะคะอือแปดเก้ากับเก้าสามนะคะส่วนโตนะคะส่วนตัวชอบแปดเก้ากับเก้าสามคุณพ่อคุณแม่ชอบตัวไหนไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะ แคปหน้าจอเนาะโอเคนะคะคลิปนี้นะคะเอาชุดเน้นนะคะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนำนะคะเอามาทวนนะคะเอาแนวทางตัวเลขของพ่อเพิ่นนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะมาทวนใน เอฟ ซี เบิ่งนำนะคะเพราะว่าอาจจะหลายท่านหลายคนอาจจะบ่เห็นคลิปนะคะต่องวดนะคะกะเส้นซองไปเบิ่งกับยอดวิวมันก็บ่ได้หลายนะคะกะอาจจะด้วยอยากงานหรือหาคลิปบ่เจอหรือคลิปบ่แจ้งเตือนก็ดีนะคะมื้อนี้ถือว่าทวนกันอีกรอบนึงแล้วก็เอาตัวเน้นมาให้เบิ่งพร้อมเนาะคุณพ่อคุณแม่จังใดกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะโอเคนะคะตัวเลขโชว์ให้เบิ่งแล้วบาทที่นี้ขอนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวซอยดีๆค่ะซอยในเรื่องความสวยความงามเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วให้แล้วเวียกแล้วงานแล้วนะคะบาทนี้ถึงเทศกาลตัวบันเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะเขาขึ้นเล่าเสร็จแล้วเทศกาลเลาะกินบุญคุณพ่อคุณแม่สิเอาหน้ามองๆคำๆไปเลาะกินบุญจังใด นะคะเฮาต้องเฮ็ดหน้าให้ผ่องใสเออหน้าขาวจูนพูนฝ้าหายกะหายหน้าสว่างกระจ่างใสหน้าเปล่งปังตัวไปหาเลาะกินบุญให้คนในย่องได้สานตัวเออกำลังมองหาตัวซอยดีๆเส้นซองแนะนำเลยนะคะครีมหน้าใสที่แนะนำทุกคลิปนี่แหละนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะเป็นครีมเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ใส่ติดต่อกันสองกระปุกขึ้นไปนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนด้วยตัวเองรู้สึกว่า หน้านี่นิ่มขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นนะคะหนานุ่มชุ่มชื่นมีให้เห็นตั้งแต่คืนแรกเลยแต่ว่าหน้าขาวหรือว่าหน้า ฝ้าจางเนี่ยคือติดต่อกันสองกระปุกเราจะสัมผัสรู้สึกได้ด้วยตัวเองนะคะแต่ถ้าอยากเพิ่มความมั่นใจ เออบ่ได้มีบ่ได้คิดไปเองเด้อบ่ได้รู้สึกไปเองนะคะ มีหมู่ถาม เจ้าไปเฮ็ดหยังมาเจ้าใส่อีหยังไปเข้าคลินิกมาบ่เจ้าคือหน้าขาวขึ้นทั้งๆที่เฮ็ดหน้าเสร็จพร้อมๆกันเบิ่งโน่นหน้าข่อยยังเป็นฝ้าอยู่หน้าเจ้ามันคือสอสอใสสันดีเอาใส่เลยคุณพ่อคุณแม่ติดต่อกันสี่กระปุกขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่ามีหมู่ถามหมู่ทักหมู่ทวงแน่นอนใครสนใจตามเบอร์ที่เส้นซองลงให้เลยนะคะ แอดไลน์มายิ่งดีนะคะ แอดมาแล้วอย่าลืมทักข้อความไว้พร้อมนะคะ ทักข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปส่งรายละเอียดให้ ซื้อไล่ซื้อว่าบุญนำโชคสามนะคะบ่ต้องตกใจเนาะให้คุณพ่อคุณแม่ทักมาได้เลยเซียนส่องเป็นคนดูแลโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่นะคะ แต่โปรไฟล์จะเป็นรูปบุญนำโชคนะคะ ทิ้งข้อความไว้เนาะหรือถ้าใครไม่มีไลน์โทรมาก็ได้นะคะ โทรมาเทียแรกยังไม่มีไผรับให้โทรมาเทียที่สองแล้วถ้ายังไม่ไผรับให้หยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะโทรกลับเองนะคะสองสายปุ๊บหนูจะโทรกลับเอง บางทีโทรมาตอนที่หนูถ่ายคลิป หรือว่าตอนที่หนูไม่สะดวกรับนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อกลับไป และก็ฝากแน่นะคะ สั่งกับหนูนะคะบอมี่ปลายทางเด้อคุณพ่อคุณแม่มีแต่แบบ อ โอ น นะคะเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจนะคะ แต่ว่าหนูการันตีด้วยตัวเองนะคะ หนูรับรับผิดชอบเบิดหนูดูแลเบิดทุกอย่างนะคะว่าสิตอบแชทส่งของแพ็คของยังหนูเฮ็ดเองเบิดนะคะ สั่งปุ๊บนะคะ สองถึงสาม วันนะคะ ได้รับของถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะเซียนส่องขอจบไว้แค่นี้เนาะคลิปถัดไปนะคะ ไปเจอกันที่โค้งสุดท้ายสายด่วนปริศนานะคะ ฟันเลขมาเม็ดเดียวคุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าจะเป็นตัวใดเนาะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ